สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามารีวิวกองทุนรวมจีนนะครับรวมจีนมีอะไรบ้างรวมจีนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า all China เนาะมีจีนครับแน่นอนเนาะแล้วก็มีฮ่องกงแล้วก็มี taiwan นะครับมี3กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่รวมจีนครับกับกองทุนที่มีชื่อว่า Asset Plus นะครับ Evo China หรือ ASP Evo China นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักตัว Asset Plus ได้ดีว่าค่าธรรมเนียมมันแพงใช่ไหมตัวนี้ก็ไม่เบานะครับบอกไว้ก่อนเลยแต่ว่าผลตอบแทนที่เขาทำได้ถ้าเทียบกับ benchmark เนี่ยประมาณ3เท่าหรือเกือบ4เท่าด้วยซ้ำนะครับนั่นแปลว่าเราจะสามารถสร้าง wealth ได้จากกองทุนนี้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกราฟนะครับกับหนังสือชี้ชวน2อย่างนะครับไปติดตามกันครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับอัปเดตล่าสุดวันที่16กันยายนโอ้โหใหม่สุดๆเลยนะครับกองทุนเปิด Asset Plus Evolution China Equity นะครับตัวนี้หรือ ASP Evo China นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนพูดถึงและขอรีวิวเข้ามาเยอะมากแต่ก็อย่างที่บอกครับตามคิวตามลำดับกันนิดนึงเนาะไม่อยากให้เพื่อนๆที่ขอเข้ามาก่อนเขาเสียใจนะครับกองทุนรวมนี้นะครับเป็นกองทุนรวมตราสารทุนหรือหุ้นนะครับมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่างประเทศนี้แน่นอนนะครับกองทุนนี้มีนโยบายในการลงทุนในตราสารทุนและหรือหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุนนะครับของบริษัทที่จดทะเบียนธุรกิจนะครับและหรือดำเนินธุรกิจเนี่ยหรือมีรายได้มาจากการประกอบกิจการในสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับและหรือ เขตบริหารพิเศษฮ่องกงและในอีกส่วนหนึ่งนะครับประเทศสาธารณรัฐจีนนะครับหรือว่า taiwan เพราะนั้นมันมีอยู่3อย่างครับรวมๆกันคือจีนที่เป็นจีนเลยนะไชน่านะครับฮ่องกงแล้วก็ taiwan นะครับจดทะเบียนในหลักทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะครับรวมถึงพิจารณาลงทุนในหน่วย CIS และหรือรวม ETF ที่มีนโยบายการลงทุนดังกล่าวในรอบปีไม่น้อยกว่า 80% หลักๆเลยคือ3ประเทศนะครับที่เขาพูดถึงเนาะในส่วนของการลงทุนในต่างประเทศนะครับก็มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนไว้นะครับตามความเหมาะสมของสภาวะการในแต่ละขณะนะครับซึ่งจะอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนว่าจะป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินเนี่ยด้วยการพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องต่างๆเช่นปัจจัยเศรษฐกิจการเงินการคลังนะครับหรือว่าทิศทางของพวกอัตราการแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับนี่เป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนั่นเองนะครับเบื้องต้นนะครับเราเป็นกองทุนนะครับที่เป็น feeder fund นะครับแต่ว่านะครับมันขอไว้นะครับว่ามีลักษณะพิเศษของกองทุนรวมในอนาคตเนี่ยเป็นกองทุน feeder fund หรือกองทุนรวม Fund of Fund ก็ได้นะครับหรือจะสามารถกลับมาเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนตรงในตราสารก็ได้นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเนาะสำหรับเรื่องของ feeder fund นะครับทีนี้ในเรื่องของนโยบายการลงทุนครับเขาบอกว่าผมไม่แน่ใจจริงๆว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไรจะอ่านว่ามิราเอะนะครับหรือว่ามิแลนะครับ Asset China Growth Equity Fund นะครับมีวัตถุประสงค์นะครับในการลงทุนในหุ้นที่เติบโตระยะยาว โดยเน้นในเรื่องของการเพิ่มค่าเงินทุนครับ capital appreciation นะครับจากการเติบโตของราคาหุ้นนะครับผู้จัดการกองทุนจะกระจายการลงทุนในตราสารทุนและหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุน blah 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 นะครับโดยเน้นลงทุนในบริษัทในอุตสาหกรรม 1. การบริโภค 2. บริการสุขภาพนะครับหรือ healthcare 3. ในส่วนของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ e-commerce นะครับทั้งนี้กองทุนไม่ได้จำกัดการลงทุนแค่อุตสาหกรรมที่พูดมานะไม่ใช่แค่ 3 อย่างนะครับอาจจะมีอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับที่คาดว่าเขาบอกว่าที่คาดว่าแปลว่าอาจจะยังไม่ใช่ความจริงนะแต่คาดการไว้ว่าจะเติบโตสูงนะครับผู้จัดการกองทุนเขาก็จะหยิบเข้ามานะครับแต่ก็ทั้งหมดครับทั้งมวลเลยต้องอยู่ใน3ประเทศนะครับก็คือจีนฮ่องกงและไต้หวันนะครับประมาณนี้ซึ่งกองทุนเป็น Active Management แน่นอนเพราะมีการคัดหุ้นนะครับกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครบ้างหนึ่งก็คือกระจายการลงทุนไปอยู่ในจีนฮ่องกงไต้หวันนะครับและรับความผันผวนของราคาได้อย่างดีเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย keyword เลยครับถ้าเราชอบคำว่า all China นะครับหรือว่ามี3ประเทศตรงนี้เราก็สามารถลงทุนได้นะครับผู้ลงทุนนะครับที่สามารถลงทุนระยะกลางถึงยาวได้นะครับแล้วก็อยากจะคาดหวังผลตอบแทนให้มากกว่าตราสารหนี้ทั่วไปนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับผู้ลงทุนที่รับความผันผวนของหุ้นได้เพราะว่ามันอาจจะปรับตัวสูงขึ้นหรือลดลงหนักมากก็ได้เนาะเพราะว่ามันลงในหุ้นล้วนๆเลยนะครับไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนแน่นอนรักษาเงินต้นอันนี้ทำไม่ได้นะครับโอเคต้องระวังอะไรกันบ้าง เขาบอกว่ากองทุนนะครับอาจจะลงทุนในตราสารที่เป็นพวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกองทุนซึ่งเขาก็จะเขียนอย่างเงี้ยทุกที่นะครับพวก structure note นะครับหรือ derivative เนาะตรงนี้มี structure note นะครับซึ่งกองอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่ากองทุนที่ไปลงทุนในหลักทรัพย์อ้างอิงโดยตรงมันก็เหมือนกับว่าแทนที่เราจะไปซื้อหุ้นหุ้นหนึ่งตรงๆอะครับเราก็ไปซื้อโดยใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อจะบอกไว้ว่าเฮ้ยในอีก3เดือนข้างหน้าจะขอซื้อหุ้นตัวนี้ในราคาเท่านี้คุณโอเคไหมเพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะกำไรและขาดทุนในเวลาเดียวกันนะครับแต่ขาดทุนมันก็จะถูกจำกัดไว้อยู่เท่ากับราคาจองเนาะราคาสัญญาค่าสัญญานะครับแต่ราคาจริงสมมุติว่าเราพอใจกับราคาจริงของหุ้นที่เราไป กำหนดทำตัว structure note หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไว้เนี่ยเราก็จ่ายส่วนต่างเพิ่มเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับกองทุนนี้นะครับกระจุกตัวอยู่ในจีนนะครับแปลว่าจีนตัวแผ่นดินใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับก็บริหารจัดการพอร์ตด้วยนะแล้วก็กรณีที่มีแนวโน้มว่าจะมีคนขายคืน2ใน3ของหน่วยนะครับอาจใช้ดุลพินิจในการปิดกองทุนหรือว่ายกเลิกคำสั่งการขายเข้ามาเนี่ยให้ช้าลงนะครับหรือว่ายกเลิกไปเลยเนาะกองทุนนี้นะครับอาจจะมีการกระจุกตัวนะครับ ถ้ามีการกระจุกตัวของผู้ที่เป็นกลุ่มบุคคลนะครับหรือบุคคล1เกิน1ใน3ของกองทุนรวมครับในเรื่องของหน่วยการลงทุนเนาะเราจะมองว่าตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดการเขาเรียกว่าคอร์รัปชันก็ได้เนาะหรือว่าจะเรียกว่าการ เททิ้งนะครับในตัวกองทุนเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อคนในหมู่มากนะครับนั้นเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่านะครับเป็นคำเตือนที่สำคัญนะว่าถ้าเมื่อไหร่มีเนี่ยอาจจะใช้ดุลพินิจในการปิดกองทุนก็ได้นะครับอีกข้อหนึ่งครับสำหรับนักลงทุนในต่างประเทศนะครับกองทุนมีนโยบายที่จะทำการป้องกันความเสี่ยงในอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้โอเคปลอดภัยสบายใจได้ว่ามันจะมีคุ้มครองบางส่วนนะครับเรื่องของแผนผังความเสี่ยงอยู่ระดับ 6 อันนี้เป็นหุ้นนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ระดับ 6 เนาะในเรื่องของความผันผวนนะครับอัปเดตล่าสุด 30 มิถุนายนมันจะอยู่ที่ประมาณ 15-25% นะครับเรื่องของการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารนะครับอยู่ที่น้อยกว่า 10 คือประมาณว่ามันกระจายตัวดีนะครับหมวดอุตสาหกรรม 20-50 นะครับก็เป็น consumer discretionary ของที่เป็นพวกของวัฏจักรนะครับของฟุ่มเฟือยนะครับการกระจุกตัวในรายประเทศแน่นอนครับมากกว่า 80 เพราะอยู่ในจีนเป็นหลักนะในเรื่องของดุลพินิจในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนประมาณนี้นะครับลงไปดูต่อในเรื่องของสัดส่วนประเภทสินทรัพย์นะครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นแน่ๆคือหน่วยลงทุนตรงนี้มันดูแบบโดดเด่นเลยนะครับซึ่งมันก็คือหน่วยลงทุนที่เราไปลงทุนนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นมันจะเรียงลำดับมา Communication Service Consumer Discretionary Information Technology Real Estate Technology การแพทย์บริการรับเหมาก่อสร้างพาณิชย์ทำอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับมันมีการลงทุนในหลากหลายมากๆผมถือว่าโอเคเนาะซึ่งสัดส่วนนะครับก็จะมี Mirae Asset นะครับ 37.41 แล้วก็มี Premier China New Econ นะครับอีก 14.53 นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นประปรายที่เป็นตัวหุ้นที่อยู่ภายใต้พอร์ตนะครับก็ประมาณนี้ใครที่กำลังมองหาว่ามีหุ้นนี้อยู่ในพอร์ตไหมมีอันนั้นอยู่ในพอร์ตไหมหรือว่ามีกองทุนรวมอื่นๆอยู่ในพอร์ตไหมก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับลงมาต่อครับในส่วนของตัว Master Fund นะครับก็จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเทียบระหว่างกองทุนกับ Benchmark เนี่ยจะมีบางส่วนที่เป็นส่วนแตกต่างกันบ้างเช่น Financial นะครับจะเห็นได้เลยว่า4ต่อ18นะครับ Consumer Staple หรือว่าค่าใช้จ่ายทั่วไปค่าใช้จ่ายในความจำเป็นต่างๆเนี่ยก็จะมีความต่างกันเยอะตรงนี้เขาจะลงทุนค่อนข้างเยอะในขณะที่ Benchmark ลงค่อนข้างน้อยนะครับในเรื่องของการกระจายตัว Market Cap ตรงนี้ดูตรงนี้เนาะคือกองทุนถือว่าค่อนข้างจะกว้างดีครับว่าสามารถลงทุนเรียกว่าเป็น Market Cap เนี่ยมันมีการจัด allocation ได้หลากหลายดีเหมือนกันนะครับ Top Holding ก็มีบอกแล้วเนาะ Alibaba นะครับ Alibaba Group Tencent นะครับ Tao Education มีหลายตัวเลยนะที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยคุ้นๆตาเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น consumer นะครับ product ต่างๆแล้วก็ healthcare นะครับลงไปดูในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับเก็บจริงอยู่ที่ 85745 ว้าว <laughs> ขอว้าวหน่อยครับ คือมันแพงจริงๆเนาะ Evo China นี่เรียกว่าจัดเต็ม จะเท่ากับประหลอด 4.99 อยู่แล้วนะครับ โอเค ลงไปข้างล่างนะครับ มีการเก็บต่ออีกน้อยกว่า 50 ล้านเก็บ 1% สำหรับ Front End มากกว่า 50 ล้านก็ 0.5% สรุปว่ามีทั้ง Front End มีทั้ง Management Fee และ Front End ค่อนข้างหนักครับ ถ้าเกิดปีแรกก็ แบบมี front 1.1% นะเนาะ 1%เพิ่มเข้ามานะครับที่เราไปลงทุนนะครับ โอเค ลงไปต่อนะครับ ในเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีต ตัวดัชนีชี้วัด MSCI China Total Return นะครับในสัดส่วน 100%ปรับอัตราการแลกเปลี่ยน ทีนี้ในส่วนของผลการดำเนินงานแบบย้อนหลังตามปฏิทินเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าปีแรกผมขอตีไว้เท่ากัน ปีที่2เนี่ยทำได้อยู่ประมาณ 29.79%เทียบกับ 14.82 อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าชนะดีมาก นะครับ ในเรื่องของ maximum drawdown นะครับ ในรอบ 5 ปี หรือผลขาดทุนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ลบ 20.79 ไม่มากไม่มายครับ อยู่กลางๆ ความผันผวนของการดำเนินงานอยู่ที่ประมาณ 20.40%ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าโอเค น่าใช้ได้ ไม่ได้ดูแบบว่าเวอร์วังเกินไปนะครับอ๋อประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของปักหมุดก็มีให้ดูอยู่นะครับว่า ไม่ใช่ปักหมุดสิเนาะเนาะ ไม่ใช่ปักหมุดครับ ไม่ใช่ปักหมุด อ๋อ ปักหมุดอยู่ข้างล่างนี่ไงผมเห็นแล้ว ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาครับ ก็ประมาณสักปี 2 ปีเนาะทำ ในส่วนของผลตอบแทนของกองทุนรวมไปได้ถึง 25.18%ต่อปี หรือถ้าเทียบกับดัชนีชี้วัดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 8.66 เรียกว่าประมาณสัก 4 เท่าเลย8แบบ 3-4 เท่านะครับ โดยประมาณเนาะ เพราะนั้นก็ภาพรวมดูดีนะครับใช้ได้ เรื่องของข้อมูลอื่นๆครับนโยบายการจ่ายปันผลไม่มีนะครับไม่ได้จ่ายเนาะเรื่องของการซื้อการขายทำได้ถึงบ่าย2นะครับแล้วก็ขั้นต่ำ 5,000 บาท การขายเนี่ยไม่มีกำหนดนะครับเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจในเรื่องของเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าภายใน 5 วัน นับตั้งแต่วันที่คำนวณมูลค่าทรัพย์สินนะครับ มูลค่าหน่วยลงทุนและราคารับซื้อหน่วยลงทุนโดยไม่นับรวมวันหยุดทาง ทั้งทำการในประเทศนะครับ นั่นหมายความว่ามันคือ T บวก5นั่นแหละ เวลาขายนะครับ ก็ขายจันทร์ได้จันทร์ก็คือ T ก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ประมาณนี้ 5 วันก็คือวันนี้คือวันที่ T T บวก1 T บวก2 T บวก3 T บวก4 T บวก5ประมาณนี้นะครับ ก็รอ 5 วันเนาะทีนี้ 5 วันทำการเขาบอกว่าสำหรับบัญชี KBank BBL SCB Bay KTB KKP TIMP แล้วก็ ตัว TMB นะครับ ประมาณนี้สามารถที่จะเลือกไปใช้กันได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกราฟกันสักนิดสักหน่อยนะว่าสามารถลงทุนได้เลยไหมนะครับโอเค เราอยู่ในกราฟในเว็บสยามชาร์ตนะครับของ ASP Evo China นะครับ กราฟมันเนี่ยโอ้โห สูงสวยงามเลยนะครับ พุ่งขึ้นไปแบบไม่มีทิฏฐินะครับ ทีนี้มันดูอะไรมากไม่ได้เนอะกราฟ time frame มันเพราะว่าดูดิสัญญาณ indicator ต่างๆ ไม่ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจัดตั้งมาไม่ได้นานมากนัก จริงๆมาประมาณปีหนึ่งนะครับ แต่ข้อมูลมันก็ยังน้อยอยู่ แต่ภาพรวมเนี่ยเราเห็นได้ว่ายิ่ง ช่วงหลังจากโควิดเนี่ยแทบไม่ได้มีอะไรเลยเนาะโควิดมันคือแท่งนี้แท่งเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นได้ยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆโควิด -19 ทำอะไรตัวนี้ไม่ค่อยได้มากนักนะครับลองดูกราฟ week กันหน่อยกราฟ week ก็ ภาพแนวโน้มเนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับนี่แต่ว่าสิ่งที่น่าระวังก็คือว่ามันมีการปรับตัวแล้วแหละนะครับมันมีการปรับตัวแล้วเห็นไหมคือถ้าเกิดให้ผมมองจริงๆนะครับมันขึ้นไปแบบนี้มันควรจะต้องเด้งลงมาแล้วขึ้นต่อนะมันควรจะเป็นภาพนั้นเพราะจริงๆถ้าเกิดเราปักภาพย่อยเนี่ยมันคือตรงนี้มันเป็นการ มันเป็นการการันตีแล้วนะครับว่ามันหลุดเทรนด์แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้แปลกใจผมรู้สึกได้ว่าเดี๋ยวมันจะลงมาแตะเส้นแล้วขึ้นต่อเนาะมันจะเป็นภาพนี้มากกว่านะแล้วก็สัญญาณที่ทำไมมันถึงลงแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดจาก MACD และ RSI MACD เนี่ยมันคือพุ่งขึ้นไปเยอะมากนะครับเส้นศูนย์คือเส้นนี้ที่เรามักพูดกันว่าเส้นศูนย์คือเส้นที่แบ่งแยกระหว่างขาขึ้นขาลงเนาะจริงๆนะแต่มันก็ใช้แบบนั้นมากไม่ได้นะครับมันไม่ได้บอกว่า ต่ำกว่าศูนย์แล้วมันจะเป็นการลงเสมอไปมากกว่าศูนย์จะเป็นการบวกเสมอไปแต่ภาพรวมคือเราดูการตัดของเส้นนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดตัดที่น่าเข้าส่วนจุดตัดตรงนี้เกิดการตัดแล้วมันตัดในทิศทางขาลงอ่ะนะครับมันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยมันเข้าโซนที่เปลี่ยนเป็นทิศทางขาลงเรียบร้อยนะครับส่วน RSI ก็เหมือนกันขึ้น70ไปได้สิ่งที่เราระวังกันก็คือว่าขาที่มันกลับจาก70ลงมาเข้าโซนสีชมพูตรงนี้มันคือการบ่งบอกว่าเอ้ยมันปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณตรงนี้ทั้ง MACD RSI เนี่ยมันส่งผลกระทบกับกราฟแน่นอนกราฟก็เลยออกมาว่าเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ลองดู time frame day กันนิดนึงว่าเห็นอะไรนะครับ time frame day เนี่ยผมว่ามันก็ชัดเจนนะว่าภาพรวมเนี่ยนะครับ30ไปแน่นะครับเพราะลงจาก70มาตรงนี้มุ่งหา30แน่นอนนะครับรวมถึง MACD ก็ทำเป็นภูเขาเรียบร้อยแล้วก็ตัดในทิศทางขาลงนะครับเพราะฉะนั้นกราฟตรงนี้ก็ดูแล้วน่าจะวิ่งเนี่ยเห็นไหมเส้นที่ผมว่าตรงนี้นะครับมันน่าจะวิ่งไต่เส้นไต่เส้นไต่เส้นจนลงมาถึงแตะตรงนี้จุดที่แตะเสร็จปุ๊บมันก็อาจจะเด้งได้อันนี้เราเป็นการวาด trend line ทั้งแนวโน้มขาขึ้นที่เป็น time frame ใหญ่แล้วก็เป็น time frame ย่อยก็คือแนวโน้มขาลงตรงนี้นะครับว่ามันลงมาจากตรงนี้ผมตีให้ เนี่ยก็จะเป็นกรอบประมาณนี้ซึ่งถ้ามันขึ้นลงขึ้นลงเสร็จปุ๊บมันก็ควรจะเด้งแล้วก็ลงเด้งแล้วก็ลงจนมาจุดตรงนี้ประมาณจุดที่มันกลางกันนะเนาะประมาณสัก16บาทกว่าๆ16บาท1 16บาท2นะครับก็น่าจะกลับตัวในทิศทางขาขึ้นได้แต่ถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้ไปก็ลงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองพิจารณาจาก RSI 30 นะครับใครสำหรับที่ตั้งใจว่าจะเข้าซื้อเนี่ยลองดู RSI สัก 30 ดู MACD ที่เริ่มทำตัดช้อนแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะที่น่าเข้านะครับโอเคกราฟประมาณนี้ครับสำหรับ ASP Evo China นะครับก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับกองทุนนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าผลตอบแทนเขาดีมากกราฟสวยมากนะครับแต่ติดเรื่องเดียวแหละค่าธรรมเนียมแพงมากนะครับ 3% กว่าลงทุนกัน10ปีหายไปเท่าไหร่ 30% ทันทีนะถือว่าเยอะมากๆนะครับก็ลองไปพิจารณาครับว่าถ้าเกิดใครชอบตระกูลจีนฮ่องกงไต้หวันหรือเราเรียกว่า All China เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่มีทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ มีการคุ้มครองเรียกว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเนาะเขามีการล็อกไว้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับเรื่องของผลตอบแทนถ้าเทียบกับ สิ่งที่เราต้องลงทุนเนาะมันก็น่าจะคุ้มค่านะครับลองให้ความเห็นข้างล่างนิดนึงนะครับว่าชอบไม่ชอบเนาะ Evo China แล้วก็จีนจะเป็นอย่างไรหลังจากที่อเมริกาเลือกตั้งในเดือนหน้าๆนะครับลองคอมเมนต์กันนิดนึงจะได้รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็คิดเห็นอย่างไรกันบ้างโอเคงั้นวันนี้คลิปนี้ประมาณนี้ครับกับEvo China นะครับก็ใครอยากดูกองทุนอื่นก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมหยิบยกทยอยสลับไปสลับมาเอาขึ้นมารีวิวให้ฟังนะครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ